สองขอตกไง
มันเป็นเกมสวยงามครับ เล่นคันอ่อนๆหวานๆการผูกตัวเบ็ดก็จะมีมันจะมีช่องว่างมันจะมีเทคนิคว่าการผูกห่างห่างยังไงพอปลามันโบกโบกเหมือนโบกเล่นเหยื่อมันยังไม่ทันเซ็ตตัวครับ เออ ยึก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 อ่ะ คุณวัดอ่ะเปอร์เซ็นต์พลาดคุณสูงมากเลยแทนที่เรารอรอจังหวะมันกินชัวร์ๆแล้วเราวัดอ่ะเราวัดปุ๊บเราก็ได้แต้มไง
อย่างเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้ เนี่ยอย่างเงี้ยได้
Earth Day. Freedom in my life.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกันนะ วันนี้เราก็จะมาสอบถามข้อมูลจากน้าเนสว่าสองขอตรงไง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแมตช์การแข่งขันที่จะเกิดขึ้น แล้วเขาบังคับใช้สองขอดังนั้นเนี่ย ความเข้าใจเรื่องสองของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกันนะครับ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
guideline guideline
ไลค์อ่า
เอาไปปรับเปลี่ยนแล้วกันครับ
เดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ
มาเจอกับน้าเนสอ่ะติดไมค์หน่อยครับ
สวัสดีครับ
เริ่มจากนี่ก่อนเลยครับ สาย
เริ่มจากสาย
ใช่
ผม
สายเนี่ยปกติคุณคุณ fix ไหมว่าใช้สายเล็กสายใหญ่
ผม คือคือถ้าใช้คันอ่อนๆอ่ะผมผมจะใช้สายประมาณเบอร์หนึ่งจุดห้าครับ เนี่ยเป็น เนี่ยครับ หนึ่งจุดห้า สาย main แล้วก็สายหน้า เพราะว่าเกมเราเราไม่มันเป็นมันเป็นเกมสวยงามครับ เล่นคันอ่อนๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ได้ต้อง winch หรือ dunk อะไรมาก เพราะ หนึ่งหนึ่งจุดห้าก็เทียบประมาณหกปอนด์ โดยประมาณ เรื่องการเซตผมก็จะเซตแบบ เอ่อเริ่มจากทุ่น stopper ยางเสียบทุ่น แล้วก็ ตะกั่วผมใช้เป็นลูกหมุน ลูกหมุนแกนไว้พันตะกั่ว แล้วก็ตัวเบ็ด สองตัว ทีนี้การผูกตัวเบ็ด การผูกตัวเบ็ดก็จะมี มันจะมีช่องว่างมันจะมีเทคนิคว่าการผูกห่างห่างยังไง โดยการคำนวณทุ่นจากทุ่นเห็นไหมครับ
อ่ะ
ช่วงทุ่น หรือไม่ไม่ไม่ต้องวัดก็ได้ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ
เอ่อโดยปกติคุณจะใช้สายยาวประมาณเท่าไหร่ สายชิ่งอ่าชิ่งหน้าเนี่ยที่เป็นสาย สายมัด
ชิงชิงอย่างนี้ผมผมจะวัดเนี่ยครับ ผมจะผูกผมสไตล์ผมก็คือ ผมจะผูกไม่เกินตูดคันอยู่แล้ว ตัวเบ็ดตัวสุดท้ายจะไม่เกินตูดคัน
และความยาวของ
ก็ความความยาวคืออันนี้อันนี้แล้วแต่อันนี้สไตล์ผมก็คือแล้วแต่เลย คือหนึ่งผมผูกผมผูกตัวนี้ ผมผูกตัวเนี้ยเนี่ยคันตรงปุ๊บ ลูกหมุนเนี่ยจะอยู่ mark ที่คัน เนี่ยครับจะ mark ที่คันเสร็จใช่ไหมครับ สมมุติในกรณีที่ผมไม่ได้ผูกเตรียมตัวมา ผมก็จะผูกเบผูกเอ็นเนี่ย เสมอตูดคันเสมอ เวลาขาดผมก็จะ ตูดคันเสมอตูดคันเป็น mark
แล้วระยะห่างแล้วระหว่างเบ็ดสองตัวประมาณ
ประมาณห้าห้าถึงสิบเซนครับ แล้วแต่แล้วแต่ เอ่อ แล้วแต่ระดับน้ำแล้วแต่ความ เคี่ยวความกินละเอียดของปลาแต่ละบ่อ จังหวะเอ่อในแต่ละวันปลากินไม่เหมือนกันสำหรับผมผมจะไล่ก่อน ไล่จากเอ่อชิ่งยาว ยาวหมายหมายถึงว่าช่วงยาวห่าง แล้วก็มันมันจะลงลึกไปกับ เอ่อเทคนิคการปั้นเหยื่ออีก แต่อันเนี้ยไอไอไอส่วนยาวตรงเนี้ยจริง ๆ แล้วไม่ซีเรียสสั้นอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี้ยอันเนี้ยผมผมอยากตก สไตล์อย่างเงี้ยวันณณวันนี้นะ เพราะว่าเราเราเรามาตกในบ่อบ่อแข่ง
ทุ่นทุ่นนี่ ก็คือเวลาคุณเซตทุ่นเนี่ย คุณเซตทุ่นยังไง
เอ่อเซตทุ่นใช่ไหมครับเอ่อในการเลือกทุ่นก่อนดีกว่า เลือกทุ่นผมจะแบ่งทุ่นออกเป็นเป็นเซตสีเห็นไหมครับ ทุ่นที่เป็นเซตสีอย่างนี้ มันจะแบ่งออกเป็นชุดชุด เพื่อเราจะได้วางเหยื่อได้ถูก เราจะได้อ่านว่าเหยื่อขอสั้นขอยาว เออมันมันมี อาการยังไงเหยื่อหมดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อเอ่อในการในการตกพวกนี้มันเป็นการชิงไหวชิงพริบกับปลา ผมจะเซตอย่างนี้ครับ อันนี้คือตัวเบ็ด สายหน้าชุด ผมจะเนี่ยเซตให้ข้อแดงโผล่
อันนี้ทุกอย่างลอย
ทุกอย่างลอยหมดครับ เนี่ยก็จะเป็นชุด
ตัวเบ็ดสองสองตัวลอยจากพื้น
ลอยจากพื้นครับลอยจากพื้น เสร็จปุ๊บเวลาหาหน้าดินเราจะหาจากขอสั้น ใช้ขอสั้นนะครับ ผมก็จะตั้งอยู่ประมาณนี้ นี่ขอสั้น พอเสร็จขอสั้นอ่ะ เอ่อในการในการในการปั้นเหยื่อเนี่ย ขอสั้นอ่ะผมผมจะปั้นเม็ดเล็กหน่อย หรืออาจจะปั้นใหญ่แล้วให้มันแตกตัวเร็ว พอพอขอสั้นแตกตัวเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะค่อยๆถอยขึ้นมาอย่างนี้ พอหลุดหลุดตรงนี้ก็จะเป็นช่วงช่วงที่มันกะทำแล้วพอสั้นอ่ะมันจะลอยมาอย่างนี้ ถ้าคุณเห็นนะฮะเนี่ยสมมุติว่านี่เราตั้งไว้ขอสั้นใช่ไหมครับ เหยื่อค่อยๆแตก เหยื่อค่อยๆแตกมันก็จะยกขึ้นมานิดนึง ลักษณะเหยื่อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เม็ดเม็ดไอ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 ตัวขอยาวอ่ะมันจะ ทิ้งสมอไว้ เหยื่อตัวนี้ค่อยๆยกขึ้นเห็นไหมฮะ พอสมมุติว่าเหยื่อหมด เหยื่อหมดปุ๊บมันจะยกอย่างนี้เลย ฟึบ ตัวนี้ก็จะลอยแล้ว
อ่าโอเค
อ่านี่นี่นี่คือ ใช้คำว่าจินตนาการของผมแล้วกัน แล้วลองฝึกใช้ลองลองนำไปใช้ดู ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกัน <laughs> แต่ผมตกอย่างนี้มานานครับ <laughs> ผมเข้าใจของผม
ก็ เดี๋ยวผมจะพยายาม เล่าให้ละเอียดกว่านี้เดี๋ยวไปดูกันตรงจุดตกหน้างานตรงนู้น ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไป
ปั้นเหยื่อนะครับผมก็ เม็ดบน ผมจะคุมน้ำหนักหน่อยปั้นเม็ดใหญ่เพื่อเป็นการอ่อย แล้วก็คุมน้ำหนักคุมน้ำหนักเพื่อให้มันแตกก่อน ส่วนเม็ดล่างเนี่ยเราก็จะปั้นแน่นเม็ดเล็ก ให้จังหวะแบบปลาเก็บเศษอะกิน แล้วก็ทอย เหยื่อค่อยๆเซตลงเห็นไหมครับ ค่อยๆเซตลง ปลากระทำเหยื่อ อ่าปลาโบกเหยื่อแล้วโฉบแล้ว คือเหยื่อด้วยด้วยเหยื่อที่มันไม่มีน้ำหนักใช่ป่ะ เออเหยื่อมันค่อยๆโปรยลงไปอ่ะทีเนี้ยปลามันโบก พอปลามันโบกโบกเหมือนโบกเล่นเหยื่อมันยังไม่ทันเซ็ตตัวครับ เออ ยึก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 อ่ะ คุณวัดอ่ะเปอร์เซ็นต์พลาดคุณสูงมากเลย สู้เออถ้าอย่างถ้าอย่างมันเป็นเกมเกมการตกอ่ะเราเอาชัวร์ๆเน้นๆดีกว่าเพราะหนึ่งหนึ่งการวัดเท่ากับเรา ถ้าเราวัดว่าวอ่ะเท่ากับเราเสียเสียเสียประโยชน์ไปละ แทนที่เรารอรอจังหวะมันกินชัวร์ๆแล้วเราวัดอ่ะเราวัดปุ๊บเราก็ได้แต้มไง
อย่างอย่างเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ คุณไหลเนิบๆสวยๆอ่ะได้
มัน มันมีอย่างหนึ่งไม่คุณก็ช้าเกินไปหรือผมเก่งกว่าคุณเกินไปเนี่ย
โอเคครับนี่ดูกลางป่าเลยเห็นไหมครับ
<laughs>
โอ้อ่ะอันอันอันนี้อันนี้สำหรับการใช้เอ่อสำหรับลูกเล่นในการใช้ขนมปังนะครับ อย่างอย่างที่เมื่อกี้ผมใช้ขนมปังไอ้นี่นะใช่ไหมเป็นฝุ่นๆใช่ไหมครับ คือในการเซตตัวมันจะเซตตัวช้าใช่ไหมมีอีกเทคนิคนึงจะแชร์ให้เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับเอามือเนี่ยจุ่มน้ำเนี่ยครับ สะบัดทิ้งเห็นไหมครับมือเราจะเปียก จับจีบครับบีบตูดนิดเดียวเองเหยื่อก็จะลงเร็วละ เนี่ย พอมือมือเรามีความชื้นระดับหนึ่งครับ เราก็เนี่ยจับมามันก็ปั้นเม็ดได้แล้วครับเนี่ยจิกแค่นี้เองก็อยู่แล้ว มันเป็นมันเป็นมันเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยคุณจับอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยจับนวดๆอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหยื่อนวดแล้วปั้นเม็ดเนี่ยแล้วก็บีบให้ขั้วข้างบนเห็นไหมฮะ ขอยาว เนี่ย ผมก็จับแค่นี้ มันแตกเร็วกว่าเดิม แต่คุณต้องคุมน้ำหนักให้ได้ ถ้าในกรณีที่แบบอย่างเงี้ยฝูงไม่เข้าแล้วอ่ะ คุณสามารถเซตเหยื่ออย่างเงี้ย นี่คือ เอ่อแชร์แบบวิธีการใช้ เอ่อเหยื่อ ปรับปรับเปลี่ยนนะ แต่ละสถานการณ์ นะครับ เซตเร็วกว่าเดิม
จึกเมื่อกี้ ไม่เอาอ่ะ
ที่เมื่อกี้มันโบกครับ คุณสังเกตทุ่นเอียงนิดนึง นะ ที่เมื่อกี้ทุ่นมันลงแบบมันเอียงนิดนึง เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเล็มเล็มเหยื่ออยู่เห็นไหมเล็มเหยื่ออยู่ จึ๊บ จึ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่ทันผมช้า
อืมเมื่อกี้
อันนี้ผมช้า ถ้าอาการอย่างนี้นะ ฝุ่นกินดีกว่า กระทำเหยื่อได้ได้ดี ปลาเข้ามากระทำเหยื่อได้ดีกว่า ปั้นเม็ด
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ยัง
ย่างอีกเหรอ
ยังครับยังอาการนี้ยังไม่ชัด เห็นเห็นอาการทุ่นไหมที่เมื่อกี้มันไหลลงอ่ะ อันนี้วัดชัวร์ แต่เอ่อถามว่าจังหวะที่ที่เมื่อกี้ที่คุณทักอะครับ มัน มันมันชิงไหวชิงพริบได้ แต่แต่ถ้าอย่างส่วนตัวผมอะผม ผมเอาชัวร์ครับ คือวัดจังหวะชัวร์ๆดีกว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาเล่น นะฮะซอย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 เหยื่อซอยเหยื่อ ซอยเหยื่อ เห็นไหมเล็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 มอันนี้ยังไม่ได้กินนะเป็นผมผมยังไม่วัดนะเนี่ย ฮะอันนี้มันพาเห็นไหมครับทุ่นมันจะเดิน
ไปแล้วอ่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีเซตสองขอของ น้าเนส ST ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลาสำหรับวันนี้ Earth Day สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.